ไปดิ
บาร์ตัวนึง
พุ่งเข้าไปเลยได้ดับพุ่งเข้าไปเลยเดี๋ยวเทศให้รับไปเลย กวาง
มาเลย
เฮ้ยบาร์ตัวนึงบางอยู่
เออมึงปล่อยเลย
Surveying for hostiles. Loading mag.
แปด
ได้อยู่หรอ ออฟฟิศใต้
เฮ้ยแปดโดนกู
แปด
หาบอลตายหาบอลตายมีวิธี ภาพ ไป
ไอ้จิ้มตัวไหน
เอาเทเลอร์ไอ้เหี้ยไม่ให้เกิดฝั่งเทเลอร์หรอก
ลองเมนใส่ขึ้น
เป็นขึ้นเป็นขึ้น
เมนขึ้นเมนขึ้น
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
ช่วยนายได้นะรอบไปช่วยนาย
เสียงอาร์มรีปะ
ระวังอาใครนะ
ระวังดูจอบจากหน้าราง
ไปนะพอดี
If you remain in this zone, you will be
แอดตาย
Op 4 located a bomb. Protect it.
เฮ้ยเฮียหน้าต่างมากูตัดได้สองแล้วอะไร
ที่บ้านหน้าตาย ไม่มีแอร์แล้ว
โอมาปะ
ไปอิมแพคยัดไปดิไปอิมแพค ดาวอิมแพค
Impact out.
โอ้ยเฮีย
เอ้า
Op 4 last stop.
มีกล้อง
ไว้ตรงนี้เลยไอ้สัตว์
แดงตัว
ไม่รู้อะ
แกล้งวิ่งผ่านได้ปะ
เนี่ยเดี๋ยวรอ
ชิดๆละ ล็อกเขาอยู่ล็อกเขาอยู่
กูล็อกห้องเล็กเอง
หลังบาร์ตัวหนึ่งมั้ง
หลังบาร์อะไร
หลังบาร์
มีตัวหนึ่งอะ
โอ้โห
โดนไหน
โดนข้างหน้านู่นข้างหน้าเลย
บาร์ VIP ตัวหนึ่ง
เล่นไปเลยวิ่งล็อกให้
เฮ้ยโอ้โหก๊อปไม่เหมือน <laughs> ก๊อปไม่เหมือน
โอ้ย
กับบ้าเราอะ กับพี่อะไรไม่รู้
จอนี้น่ะจอนี้น่ะ
Down to 10 seconds.
เล็กๆเหรอ โอ้ยเหี้ย
รูบัลเลอร์ ตอนนี้ด้วยซ้ายๆติก้า
เพื่อนบอกรูเล็ก
ตอนนี้ด้วยจะได้ยิงติก้า
Protect your bombs.
นี่กูเล่นยังไงให้รอดวะเนี่ย หลังบาร์เล็กตัวหนึ่ง
Controlled area. Leave now. Your location has
ผมโยนนี่ให้
ๆเอ้าบอแบงตาย
เปิด
เอ้ยคิงเผายังเจาะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดได้ เปิดได้
ทักไปด้วย
โอเคไปเดินแล้ว มาตักไทย
You have located
มาแต่
แบนดิตตาย วาง
Op 4 eliminated.
โอ้ยเหี้ยบนหัวเลย
เฮียมัน